วันนี้วันพ่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกๆรู้สึกยังไงกับพ่อบ้างอันนี้ไม่มีสคริปต์และเดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อกันพี่สิงห์รู้สึกยังไงกับคุณพ่อบ้างสมมติว่ากล้องนี้เป็นคุณพ่อ
พี่สิงห์อยากให้คุณพ่อแข็งแรงพี่สิงห์รักคุณพ่อด้วย
คุณพ่อเป็นคุณพ่อที่ดีไหมครับ
ดี ดีมาก คุณพ่อซื้อซื้อของเล่นให้ คุณพ่อก็เล่นเกมกับพี่สิงห์
คุณพ่อเล่นเกมกับพี่สิงห์ใช่ไหมชอบเล่นเกมด้วยใช่ไหม
พี่สิงห์ชอบเล่นกับคุณพ่อ
พี่สิงห์ชอบเล่นกับคุณพ่อ
คุณพ่อตามใจพี่สิงห์ตลอด
รักคุณพ่อไหม
รัก
รักเท่าไหร่
มาก
เป็นคนดีให้คุณพ่อภูมิใจโอเคไหมครับ
โอเคครับ
เก่งมากครับ จุ๊บจุ๊บคุณพ่อด้วย เออโอเปร่ามีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมคะคุณพ่อเป็นพ่อที่ดียังไงบ้างคะ
มันเปรี้ยวจะ พ่อดีมากค่ะ
ดียังไงบ้างคะไหนบอกสิ
สวัสดีค่ะ
ไหนคุณพ่อใจดียังไงบ้างคะ
สวัสดีมากค่ะ
ไหนคุณพ่อใจดียังไงบ้างคะใจดีจนนึกไม่ออกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าจะ เล่นกับออล่า
คุณพ่อชอบเล่นกับโอเปร่าแล้วอะไรต่อคะ
แล้วก็เล่น สนุกค่ะ
แล้วก็เล่นด้วยกันสนุกใช่ไหม
เราเจอขนมด้วยค่ะมาเที่ยวที่โรงสัตว์
รักคุณพ่อไหมคะ
ลากันพ่อค่ะ
รักเท่าไหร่คะ
ลาเจ้าป้าค่ะ
มีอะไรอยากบอกคุณพ่อไหม
ขอให้คุณพ่อดีนะ
ขอให้คุณพ่อดีนะ
สุขภาพก็ดี
เออ หนาวไปล็อกตรงนู้น มับ บอกคุณพ่อหน่อยว่าคิริวรู้สึกไงกับคุณพ่อบ้างคะจุ๊บคุณพ่อทีหนึ่งวันนี้วันพ่อจุ๊บพ่อหน่อย รู้สึกยังไงกับคุณพ่อบ้าง ภูมิใจในตัวพ่อมากคุณพ่อใจดีไหมดีแล้วคุณพ่อชอบพาไปซื้อขนมเลยไหมคิริวรักคุณพ่อไหม รักไหม จุ๊บจุ๊บทีนึงจุ๊บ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 ทีนึง วันจูที วันจูที ไปแล้วไปไป